บอกเลยครับว่าถ้าใครมองหารถครอบครัวนะครับ HYUNDAI H วัน เนี่ยตอบโจทย์คุณมาก และข้อดีอีกหนึ่งอย่างของ Hyundai คืออะไรครับ
เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินแบ็คครับที่ช่อง YouTube ช่อง Chawalit Car นะครับวันนี้นะครับเรามีรถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งมาให้ดู หนึ่ง คันครับตัวนี้เนี่ยเป็นเจ้า HYUNDAI H วัน นะครับ สองจุดห้า Deluxe ต้องบอกเลยว่ารถตู้ Hyundai ของเราเนี่ยเป็นรถที่ขายดีมากเลยนะครับและวันนี้ถ้าใครมองหาอยู่วันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับขอประกาศก่อนเลยครับว่าทางเราเนี่ยรถบ้านคุณชวลิตประกาศรับซื้อรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจต้องการที่จะขายรถสามารถโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ตัวแล้วก็ สามหนึ่ง ได้เลยครับเพราะว่าเรานะครับรับซื้อด่วนเป็นจำนวนมากให้ราคาดีจ่ายเงินสดรับซื้อถึงหน้าบ้านรถผ่อนอยู่ก็สามารถขายได้นะครับโอเคครับวันนี้หากใครมองหา HYUNDAI H วัน คันนี้ชมเลยครับ ตัวนี้นะครับเป็นเจ้า HYUNDAI H วัน นะครับรถปี สองพันสิบสาม เป็นรุ่น สองจุดห้า Deluxe นะครับเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดีเซลสุดยอดรถครอบครัวนั่งได้ สิบเอ็ด คนนะครับและตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับเลขไมล์ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลครับไมล์แท้นะ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลรถสวยมากหน้าตานะครับปรับเปลี่ยนแล้วเป็นหน้าโฉมปี สองพันสิบแปด บอกเลยว่าโฉมนี้ค่อนข้างหล่อมากครับย้ำเลยนะครับว่าถ้าใครมองหารถครอบครัวคันนี้สวยมากรอบคันเลย คันนี้ครับย้ำอีกครั้งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาดเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นเกียร์ออโต้ขับขี่สบายนั่งสบายที่สำคัญเลยข้อดีของเขานะครับคันนี้ภาษีถูกมากจ่ายต่อปีเพียงแค่พันกว่าบาทเองครับภายในสวยเบาะหนังแท้รอบคันออปชั่นมีมาให้ครบขับขี่สบายนั่งได้เยอะและคันนี้นะครับราคาออกห้างป้ายแดงแพงมากคันนี้ครับป้ายแดงขายอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทประมาณนะหนึ่งล้านห้าแสนบาทครับวันนี้ครับเป็นมือสองราคาเนี่ยหายไปเกือบครึ่งและวันนี้นะครับผมเราขอขายคุณเพียงแค่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้คุ้มมากครับซื้อสดไม่เสียแวตซื้อไฟแนนซ์ฟรีดาวครับและคันนี้ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทครับยอดผ่อนนี้ผ่อนตลอดสัญญานะครับไม่มีการบวกเพิ่มน้อยลงนะครับ หนึ่งหมื่น บาทตลอดสัญญาใครสนใจต้องการจับจองโทรมาได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ตัวแล้วก็ สามหนึ่ง แต่ถ้าใครต้องการรูปเพิ่มเติมสอบถาม location สอบถามการซื้อเงินผ่อนสามารถ add ไลน์เข้ามาที่แอด Chawalit Car ได้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะมีทีมงานคอยตอบถามให้นะครับโอเคครับต่อมาเรามาดูกันซิว่าภายใต้ฝาโปรงออปชั่นภายในคันนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างเชิญชมได้เลยมาส่องกันเลยครับน็อตยึดฝาโปรงคันนี้ไม่เคยถอดเลยนะครับซอกด้านในเดิมๆจากโรงงานครับ แก้มด้านซ้ายคานหน้าเลขซีคันนี้เดิมหมดครับรถสวยนะครับด้านหน้าไม่มีการเฉี่ยวชนมา ของเรานะครับรับประกันเลยว่ารถทุกคันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำเพราะว่าทุกคันเนี่ยเราซื้อจากลูกค้าโดยตรงนะครับและคันนี้นะครับถ่ายหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ เอ สอง นะครับเครื่องยนต์ เอ สอง ช่องด้านนี้เห็นไหมครับอ่าหลายคนชอบถามครับผมบอกให้เลยคันนี้เป็นเครื่อง เอ สอง นะ และเครื่องยนต์ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์ดีเซลนะครับบอกเลยว่าประหยัดมากขับดีมากอัตราเร่งดีนะครับย้ำอีกครั้งใครมองหารถครอบครัวใช้งานนะครับ HYUNDAI H-1 คันนี้คุ้มค่าสุดๆป้ายแดงล้านห้ากว่าวันนี้เหลือเพียงแค่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับต่อมาครับชมกันสิว่าออปชั่นภายในคันนี้ข้อดีมีอะไรบ้างมาเลยครับ ส่องกันเลยครับเลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กิโลเรารับประกันไมล์แท้ให้นะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power multi function นะครับเดิมๆจากโรงงานและคอนโซลตรงกลางนะครับเป็นหน้าจอเดิมโรงงานนะคันนี้มีฟังก์ชัน Navigator ให้ครบถ้วนช่องใส่ ซี ดี เกียร์ออโต้แอร์ manual และตัวเบาะคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังแท้สีเบจเดิมจากโรงงานนะครับสภาพภายในคันนี้บอกเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับรอบคันมีม่านให้ครบหมดเลยนะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดคันนี้แผงประตูสวยๆและข้อดีคืออะไรครับ Hyundai เนี่ยช่องเก็บของเยอะมากครับบอกเลยครับว่าถ้าใครมองหารถครอบครัวนะครับ HYUNDAI H-1 เนี่ยตอบโจทย์คุณมากและข้อดีอีกหนึ่งอย่างของ Hyundai คืออะไรครับคันนี้นะครับเบาะด้านหลังเนี่ยนั่งได้ สิบเอ็ด คนและข้อดีอย่างคือเบาะเนี่ยมันสามารถหมุนได้ครับชมเลยอ่านี่ครับเห็นไหมผมหมุนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ HYUNDAI H-1 นะครับเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถพับหมุนนั่งเข้าหากันได้นะครับสะดวกสบายทันสมัยน่าใช้ครับราคาก็คุ้มค่าป้ายแดงล้านห้าวันนี้ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับและนี่นิดนึงครับหลังคาครับผมมาพร้อมกับแอร์ราวหลังคาให้หน้าจอทีวีครับเป็นไฟฟ้ามีให้ครบหมดครับเห็นไหม จอทีวีครับใช้งานได้ปกตินะไม่เบาะภายในนะครับกว้างมากคันนี้ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังแท้เดิมหมดจากโรงงานนะครับผมนะใครสนใจหารถครอบครัวใช้งานคันนี้รีบมาซื้อไปเลยครับป้ายแดงล้านห้าวันนี้ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทและย้ำว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เอ สอง ครับต่อมาเลยครับนี่เลยลองดูนี่ครับบอดี้รอบคันครับเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบทั้งบนและล่างด้านข้างรถไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับย้ำเลยครับว่าของเรานะครับเป็นรถบ้านทุกคันนะครับเราซื้อจากลูกค้าโดยตรงเรามีเล่มจริงเอกสารจริงพร้อมโอนทุกคันและนี่ครับล้อแม็กยางครับผมเดิมจากโรงงานเลยครับคันนี้แม็กขอบสิบหกเลยนะครับแม็กขอบสิบหกยางยังดีอยู่นะครับเป็นยางของ Bridgestone และด้านท้ายนะครับเรามาดูกันซิว่าด้านท้ายคันนี้นะครับรถเนี่ยมีการเฉี่ยวชนมาหรือเปล่ารอยเม็ดอาร์คหัวน็อตยังอยู่ดีไหมเราชมได้เลยครับ นี่ครับเปิดขึ้นมาเลย ด้านหลังครับถ่ายมุมเข้าไปเลย ภายในกว้างขวางมากเห็นไหมครับ หลังคาสูงโปร่งโล่งสบายมีแอร์ให้ทุกจุดเลย และนี่เลยครับน็อตยึดฝาโปรงด้านซ้ายนะครับน็อตไม่เคยถอดหรือว่าแกะมาสันหลังซ้าย รอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวอยู่ครบหมด เดิมๆจากโรงงานป้ายแดงครับ และน็อตยึดฝาโปรงด้านขวาครับน็อตไม่เคยถอดหรือว่าแกะมาสันหลังขวารอยซีลกาวอยู่ครบหมด และด้านท้ายครับสังเกตอะไรไหมนี่เห็นไหมครับพลาสติกครับยังไม่ได้แกะออกจากโรงงานเลยเห็นไหมครับเดิมๆบ่งบอกว่าผ่านการใช้งานมาน้อยมากพลาสติกครับผมตัวมือเปิดเบาะอยู่ครบหมดคันนี้สภาพสวยๆนะ และอีกอย่างหนึ่งครับถ่ายนิดนึงคันนี้นะครับมีม่านให้รอบคันเลยนะครับเรียกได้ว่าขับขี่ทางไกลไม่ต้องกลัวแดดร้อนครับแดดร้อนเปิดม่านหมุนแอร์สบายครับด้านท้ายจบไปนะครับผมนะต่อมา เรามาชมกันสิว่าห้องโดยสารฝั่งนี้เป็นอย่างไรบ้างและคันนี้ครับลืมบอกไปว่าประตูนะครับเป็นแบบแมนนวลไม่ใช่ไฟฟ้านะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นปี สองพันสิบสาม นะครับผมนะดูเลย นี่ครับผมภายในครับสวยมากนะคันนี้สุดยอดรถครอบครัวที่น่าใช้ครับ HYUNDAI H-1 เบาะนั่งได้ สิบเอ็ด คนภายในสวยสะอาดกว้างนั่งสบายครับและนี่นะครับห้องโดยสารด้านหน้าครับภายในครับสวยกริบเลยเป็นลายไม้มีแอร์แบ็กให้สองใบหน้าจอครบถ้วนหมดจากโรงงานสวยสะอาดน่าใช้แล้วก็ประหยัดด้วยนะครับนะป้ายแดงก็แพงแพงวันนี้ถูกมากครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจรีบมาจับรีบมาจองครับสรุปครับกับเจ้า HYUNDAI H-1 คันนี้นะครับรถปี สองพันสิบสาม เป็นรุ่น สองจุดห้า Deluxe เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดีเซลเลขไมล์แท้ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลราคาออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านห้าแสน บาทประมาณวันนี้เราขายคุณเพียงแค่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทซื้อสดไม่เสียแวตซื้อไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทและยอดผ่อนนี้ผ่อนตลอดสัญญาครับไม่มีการผ่อนน้อยผ่อนเยอะนะครับผ่อน หนึ่งหมื่น บาทตลอดสัญญาใครสนใจต้องการจับจองโทรมาเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ตัวแล้วก็ สามหนึ่ง หรือว่า ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด ครับแต่ถ้าใครต้องการรูปเพิ่มเติมสอบถามการซื้อเงินผ่อนสามารถแอดไลน์เข้ามาที่แอด Chawalit Car ได้นะครับเราจะมีทีมงานคอยตอบถามให้นะครับโอเคนะครับและย้ำอีกครั้งว่าตอนนี้นะครับเราย้ายมาอยู่ที่โชว์รูมใหม่แล้วนะครับอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายานะครับใครสนใจต้องการมาหาเราครับปักหมุดเลยครับที่รถบ้านคุณชวลิตเว้นวรรคศาลายามาตามหมุดได้เลยนะครับนะรถสวยกว่าสองร้อยคันบนเนื้อที่กว่าห้าไร่ครับใครสนใจหาใช้งานมาหาเราครับรถบ้านคุณชวลิตโอเคนะครับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับขอฝากไว้หนึ่งคันครับกับเจ้า HYUNDAI H-1 สุดยอดรถครอบครัวที่น่าใช้ครับก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ